พ่อกับข้าวกันแน่นอน
เริ่มแล้วอู้หู เดี๋ยวปุยปุยปุยั
อ่ะย ง
ยังโอ้โถ
อุ้ย
น่าทำเอ้ยไปอยู่ฝั่งนั้นทำไมอะเบ้ง
ฮะ ฮะ
เบ้งอยู่ฝั่งนั้นทำไม <laughs> แม่งมึงออกเลยนะ ปล่อยมันไปปล่อยไปปล่อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไงอ่ะ
<laughs> มันเด้งไอ้เหี้ย
เอาเนอะ
All right, let's move out.
โอเค
อ๋อ
อ้าวใครทักเฟซ
ค่อนข้างแหลกนะฮะจุดนี้เลย
อ้าว
เฮ้ยขุมไปไหนวะ
รถเสียใน
ขุมมึงเพิ่งตอบเฟซดิไอ้เหี้ยมึงมาเล่นก่อน ดูเขายืนเบเล่แดงเดี๋ยวกูตบหลุด
ตัดกูช่วยแล้ว เอาหน้า
อ้าว
ยัง เบ้งไม่เอาเบ้งไม่เอานะ เบ้งอย่าฆ่าไอ้นะเบ้ง
ไม่ได้อยู่นั่น
เบ้งอยู่ไหนอะ
อ้าว
ตรงตู ห้องเออลงมา
เอ้ยอย่าฆ่า
เฮ้ย
แต่กูเจอไอ้
กูอย่าฆ่ากู
ไอ้กูตายยังไอ้กูตายยัง
Bomb has been planted.
What the fuck ฮะ ยังแต่ตอนนี้ชนะแล้ว
Mission success.
ตอนนี้มีคนโปรเว้ย
Okay, let's go.
What the
What the
ไอ้อาชีพ
เอ้ยเนี่ยเว้ยเนี่ยเว้ยเนี่ยกูจะเรียกกำลังเสริมเว้ยเชื่อกูป่ะ อ้าวมึงอยู่ไหนอะ
หลุด
ไอ้เด็กสัส
หลุดออกจากห้องเฉย
เฮ้ยเรียกกำลังเสริมกัน มีเหรียญ2 บาทนะ
โอเวอร์แมนป่ะเนี่ย
Bomb has been planted.
โอ้ยเหี้ย หมดเลย
กำลังเสริมโอ้โหไร้สาระมากเอ้ยไอ้เชี่ยแม่งโปรอีกแกโอ้โหอย่าให้ผมลง YouTube โอ้โห เฮ้ยเบ้งอยู่ไหนเบ้ง ไอ้เชี่ยโปรฝั่งเราโปรหนึ่ง headshot หมดเลย อย่านะผมลงคลิปนะ ผม
Bomb defused.
ไอสัตว์เพชร
Mission success.
ชื่อเขาได้ไงวะ
Okay, let's go. Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ย กูถ่ายจริงๆเอ้ยอย่าให้ผมลง YouTube นะฮะเอ้ยเยสโอ้โหแม่งโหดว่ะ
ป่ามั่ว
เขาเรียกว่ายิงขู่แถวบ้านเล็กนั้น จะไฟกับพี่อ่ะมันเร็วไป85 ล้านปีเว้ยไอ้น้อง อย่างแรกเลยระเบิดมันอยู่ไหน โอ้แหลกกว่าเฮ้ย เฮ้ยสุขุมนี่หายไปแล้วนะ ไม่ โปนะ
Bomb defused.
ครับ
ทำมาครับ
โอเคฮะอย่าโปนะฮะเอ้ยแต่ถ้าโปแล้วกูชนะก็โปไปเลยนะฮะ โอ้ my god มึงพูดอย่างนี้ได้ไงฮะ
ต้อง
แม่งหิวน้ำว่ะ <laughs> แม่งมีเหรียญ10 บาทนะกูไม่ไหวแล้วเอารถอะไรดี
ไป
โคราบาโอ้โหซูซ่า
โอ้โหโคล่าว่ะ
กินแล้วโอ้กินแล้วระเบิด <laughs> ตายเลยกู
นี่ลูก
เชื่อเบ้งมึงเอาอะไรให้กูกินเนี่ยอีนี่ก็โปรยัดเข้
ไง เกมมึงเฟล เฮี้ย
เฮ้ยเสียงดังไม่ได้ว่ะลืมโทษ เนี่ยเห็นนะมีคนด่าโปรกากคนนี้โปรนะคุณดูไว้นะ
เฮ้ยมึงจบหรือยังเนี่ย
เอ้ยเขาไม่โปรนี่มา ยังไม่จบ
ค่อยโปเลย
<laughs> ตายท่าบัลเล่ อุ้ย อีนี่โปรป่ะเนี่ย ตอนนี้ก็มีเสียง sound effect จากคุณขุมนะซึ่งอยู่เชียงใหม่ตอนนี้กำลัง อัธดำกับใครก็อยู่ก็ไม่รู้ ใช่ใช่ ไอ้ชิดูดิโคตรรู้มากเขาเนี่ย
อ้าวอ่านคลิปแล้วเหรอ
ฮะ
เหลือครับพี่
อ่านคลิปแล้ว
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ on air อยู่ on air อยู่
on air อยู่ on air
on air อยู่อ่ะอ๋อขอโทษทีครับ
ครับครับเฮ้ยเอาเสียง sound แบบมันๆแน่มีไหม เอาแบบจ่าๆเนื้อๆเลยอะ
แต่จะได้เลยเหรอ
เอาเนื้อๆไม่เอาหนังเอาเนื้อเลยเอาสดๆอะ
ไม่มี
ไม่แดกแม่งละ
<laughs> มึงออกไปจากร้านกูพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
เคลียร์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 
เอ้ยจบยัง อ้าว
เคลียร์เฮียอะไรนะ
โอ้อ้าวตาตะกี้มึงจบกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
จบไปแล้ว
ยัง
แล้วไม่บอกกันวะ ปล่อยให้กูโอ้โห
ขอสักตัวเถอะพี่น้อง
ไม่ให้
เยสไงอะ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ถ้าไม่หล่อแล้วทำไม่ได้บอกตรง
เจ็บ
ใช่ใช่
โอ้โหที่หนึ่งฝั่งกูนี่เหนือมนุษย์เหลือเกิน
อีโปไอสัตว์ <laughs>
20-0
ไม่ใช่เพลงวะ
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน
โอ้
การเท้าหา
Bomb has been
คือกะแบบโอ้โหกูเป็นที่หนึ่งในเซิร์ฟอะไรเงี้ย
โอ้นี่เดี๋ยวกูจะเอามีด
ไอ้ ไอ้
นี้โอ้โห
อะอะไร
ภาคสามมีต่อแน่นอน
Bomb defused. Blue team win.
เว้ยดีอะเชื่อกู
ดีแล้วดีแล้ว
ฝ่า
แบบ
เพราะว่ามังกร
กูไม่เติมแล้วเกมนี้กูเติมโปรดีกว่า
มัง
<laughs> ถ้ามึง
คิดเหมือนกู
<laughs>